เหล้าบ๊วยทำให้อร่อยจะทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ นี่ก็ปลายเดือนมีนาแล้วนะครับเป็นช่วงหน้าร้อนโดยปกติวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นก็คือ เขาจะมี ช่วงพิธีดองบ๊วยดองเหล้าบ๊วยครับ 2-3 วันก่อนผมก็เห็นครับว่าที่หน้าฟีด Facebook ผมเริ่มมีเกษตรกรเริ่มจะเอาบ๊วย ออกมาจำหน่ายแล้วอันนี้ก็เป็นบ๊วยที่ปลูกอยู่ในประเทศเรานะครับอันนี้ผมซื้อมา3โล3กิโลร้อย3กิโลร้อยนะครับก็ ดูจากระยะเวลาแล้วตอนนี้เดือนมีนาคมใช่ไหมครับอีกประมาณ7เดือน10เดือน9เดือนครับ <laughs> ก็จะถึงช่วงปีใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ถ้าผมดองเหล้าบ๊วยช่วงนี้แล้วเราจะไปเปิดช่วงปีใหม่แต่เหล้าบ๊วยนี่มันจะต้อง ถ้าให้ดีนะครับ365วันขึ้นไปคือ1ปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ปริมาณที่เราจะทำ วัตถุดิบอุปกรณ์ มีไม่มากเลยครับ ที่ต้องมีก็คือนี่ครับบ๊วยนะครับ 2น้ำตาลกรวด 3เป็น น้ำเปล่าหรือสุราพื้นบ้านครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับไม่ได้ มีความต่างแต่ถ้าเขาเรียกอะไรครับ วัตถุดิบที่นำมาผลิตสุราพื้นบ้านแตกต่างกันก็จะมีผลต่อในเรื่องของกลิ่นที่จะเข้าไปทำเหล้าบ๊วยนะครับและสุดท้ายก็คือโหลแก้วทำไมต้องใช้โหลแก้วเพราะว่ามันเป็นกรดนะครับถ้าเป็นดองในโหลแก้วเนี่ยมันจะดีกว่า ทีนี้ขั้นตอนการเลือกซื้อ บ๊วยนะครับบ๊วยที่ดีก็คือจะต้องให้มันออกสีน้ำตาลหน่อย ไม่ใช่เขียวปีมาเลยนะครับเขียวปีมามันจะยังไม่ค่อยแก่มันจะไม่มีความหอมของกลิ่นบ๊วย อย่างอันนี้ครับพอเราดมปุ๊บเราจะสังเกตว่ามันจะมีกลิ่นบ๊วยออกมาเลย ถ้าถามว่า เพราะอะไรทำไมเราถึงจะต้องเอาบ๊วยที่มีลักษณะ เป็นสีน้ำตาลเหล้าบ๊วยเนี่ยครับคือจุดเด่นของมันก็คือความหอมของบ๊วย และ ความหวานของน้ำตาลกรวด ทีนี้นะครับคือถ้าเราเอาเขียวไปเนี่ยพวกน้ำตาลฟรุกโตสที่อยู่ ในบ๊วยเนี่ยเขายังไม่แปรเปลี่ยนจากกรดความเปรี้ยวไปเป็นความหวานนะครับมันเลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรครับ ความหอมมันจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยครับสีแบบเนี้ยกำลังสวยเลยกำลังใช้ได้เลยครับสีออกน้ำตาลสังเกตจากการดมก็ได้อันนี้มันจะเขียวนะครับแต่ถ้าได้แบบนี้ครับมันจะสวย หลังจากเราได้มานะครับเราก็ มาเอาแคะตรงนี้นะครับออกแคะก้านออก เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าถ้าเราดองบ๊วยนะครับแล้วมันมีก้านพวกนี้อยู่ครับ มันจะทำให้รสชาติมันเฝื่อน หลักการเดียวกันกับการหมักไวน์เลยครับคือการหมักไวน์องุ่นเนี่ยเขาก็ต้องเอาก้านองุ่นออกเพื่อลดความเฝื่อนของไวน์ มันเป็นกรรมวิธีที่ต้องละเอียดอ่อนครับเราก็ต้องแคะไปเรื่อยๆอันนี้ผมแคะแล้วนะครับแคะรอ เนี่ยครับพอเราแคะเสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งไว้ก่อน อันนี้วัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำตาลกรวด ทำไมเราถึงต้องใช้น้ำตาลกรวดก็เพราะว่า 1เราไม่ต้องการ กลิ่นจากอ้อยที่ได้จากน้ำตาลทรายแดงเราจึงไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่า กลิ่นอ้อยมันจะเข้า มามีผลต่อกลิ่นบ๊วย แล้วก็น้ำตาลกรวดเนี่ยครับมันเป็นขั้นตอนการผลิตที่เอาน้ำตาลทรายขาวไปตกตะกอนจึงกลายเป็นน้ำตาลทรายกรวด มันจะน้ำตาลกรวดครับมันจะเป็นเขาเรียกอะไรครับรสชาติที่ได้เนี่ยมันจะละมุนกว่า เอาไปใส่ อะไรมันก็จะได้ความหวานแบบละมุนนะครับไม่โดดไม่บาดคอเหมือนน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงนี่ไม่แนะนำเลยนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะมีกลิ่นอ้อย จากน้ำตาลทรายแดงมากลบกลิ่นบ๊วย วัตถุดิบต่อไปก็คือเนี่ยครับขวดโหลตามสะดวกเลยครับมีขวดเหล้าเก่าหรือขวดโหลอะไรก็ได้ เราก็เตรียมไว้อันนี้ก็คือเป็นสุราพื้นฐานหลังจากนั้นนะครับเราก็ หลังจากแกะก้านบ๊วยออกนะครับเราก็นำไปล้าง เดี๋ยวผมก็จะล้างนะครับ ล้างปกติครับล้างเพื่อให้ ทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดปกติเลยครับ ล้างสัก1รอบ2รอบก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ นำมาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำครับ อันนี้สำคัญนะครับคือเราต้องพักให้มันสะเด็ดน้ำเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการลด น้ำที่มันติดจากการล้างของบ๊วยเนี่ยครับไป ไม่งั้นมันจะไปมีผลต่อรสชาติ มีผลต่อรสชาติในการที่เราจะหมักมัน เนี่ยครับ ก็รอสักพักหนึ่งก่อนครับ หลังจากที่เราล้างแล้วก็รอผึ่ง บ๊วยให้แห้งแล้วนะครับเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ การลวกทำความสะอาด ภาชนะที่บรรจุเทคนิคนี้ผมได้จากสถาบันเลอกาดองเบอร์ของฝรั่งเศสนะครับ ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเสียแล้วก็ฆ่าจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรค อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฆ่าเชื้อก่อนที่จะบรรจุ ของหมักดองลงไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้ สามารถนะครับ มีโอกาสเกิดการสูญเสียได้เหมือนการหมักไวน์ทั่วไปเขาก็จะใช้วิธีการเนี่ยครับฆ่าเชื้อโดยทำความร้อน เราก็จะใช้น้ำเดือดนะครับน้ำที่เดือด อุณหภูมิตั้งแต่ 85 องศาขึ้นไป เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆที่ เกาะติดอยู่ตามเนี่ยครับหลังจากน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะครับเราก็ราดเลย ราดไปเลยครับ พอราดเสร็จเราก็ เทน้ำทิ้งนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันร้อนมาก ก็ให้ระวัง นะครับ เราก็พักไว้นะครับ พักไว้ ทีนี้เรามาดูอัตราส่วนที่เราจะผสม ให้ได้เหล้าบ๊วยที่ กลมกล่อมแล้วก็ อร่อยนะครับ สูตรนี้ ผมได้มาจากวัดแถวแถว ภูเขาฟูจิตอนที่ผมไปญี่ปุ่นนะครับเขาจารึก อยู่ในป้ายหินนะครับว่า เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกหรอกครับแต่ผมได้แรงบันดาลใจได้สูตรมาจากป้ายหินนั้น อัตราส่วนนะครับที่กลมกล่อม จะสำหรับผมนะครับผมเป็นไม่ใช่สาย hardcore ในการดื่มเหล้าผมก็จะใช้อัตราส่วน1ต่อ1 1ต่อ1ก็คือบ๊วย1กิโล น้ำตาล1กิโล อันนี้คือบรรจุ500 กรัมนะครับ1กิโล แต่ถ้าเกิดบางคนต้องการเขาเรียกว่าอะไรครับไม่หวานเกินเราก็สามารถลดอัตราส่วนน้ำตาลลงได้เหลือ8ขีด แต่ผมจะใช้อัตราส่วน1ต่อ1ลักษณะเลยครับเราก็ ใส่บ๊วยลงไป เรียงเลยครับ บางคนอาจจะ มีความสวยงามหน่อยนะครับ ก็จะ เรียงน้ำตาลเรียงบ๊วย1ชั้นเรียงน้ำตาลกรวด1ชั้น เพื่อความสวยงามเพราะอะไรเพราะตลอดเวลาที่เรารอประมาณ1ปีเนี่ยครับ เราจะได้รู้จะได้ลุ้นนะครับว่า ลักษณะ น้ำตาลละลายหมดหรือยังอะไรแบบนี้ครับเราก็เรียงให้มันสวยๆครับ นะครับเรียงเป็นชั้นๆครับให้มันสวยๆ ไปแล้วครับ5 ขีด ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลอีก เพราะผมไม่ใช่สาย hardcore ครับผมต้องการ1 ต่อ 1นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ จะเรียงชั้น สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือสุราพื้นบ้านทั่วไปชอบยี่ห้อไหน รักยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นเลยครับ ผมไม่ ปิดบัง ยี่ห้อนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียตังค์สปอนเซอร์ให้ผม เหล้า ใส่ขนาดไหน ตามสูตรก็คือ ใส่ให้มันท่วมครับ โดยประมาณก็คือถ้า1 ต่อ 1ก็คือ1พวกนี้1กิโลแล้วก็เหล้าประมาณ1ลิตรนะครับ แต่อันนี้มันลิตรกว่าๆผมก็จะให้มันท่วมพอครับ นี่ครับ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยเหลืออีกนิดเดียวก็ใส่ให้หมดไปเลยครับ สิ่งที่ต่อไปก็คือรอ365วันแต่เทคนิคขั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะเอาแรป ปิด เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าออกเพราะว่าโหลผมไม่ใช่แบบสุญญากาศ ผมก็จะเอาแรปปิดก่อนครับ1ชั้น นี่ครับ แรปไปเลย หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เก็บไว้อย่าให้โดนแดด อย่าให้โดนแดดนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการหมัก ก็ อันนี้ครับเป็นถุงวิ่งสีดำนะครับ ผมก็เอามาใส่ เก็บไว้ครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ อีก 365 วันก็จะมาเปิดดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักสูตรการทำเหล้าบ๊วยง่ายๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ปรับสูตรใช้ได้นะครับ แต่หลักสำคัญก็คือ 1 ลูกบ๊วยนะครับ ควรจะเป็นสีน้ำตาล เพราะเราต้องการน้ำตาลฟรุกโตสจากมัน แล้วก็ต้องการกลิ่นหอมจากมัน 2 น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลกรวดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความละมุนจากน้ำตาลไม่หวานบาดคอเหมือนน้ำตาลทราย และห้ามใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะมันจะได้กลิ่นอ้อยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วลองทำเหล้าบ๊วยไว้กินกันนะครับ สวัสดีครับ